วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้กับนางสาวสุภลักษณ์ นาสูงชน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่ผลิตของผู้ที่ได้รับใบรับรอง ให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ มผช. นำโดยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ระดับจังหวัด ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านรวมทรัพย์ ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี และเยี่ยมชมสถานที่ผลิตกลุ่มวิชาชีพผลิตภัณฑ์เรือนจำชั่วคราวแคน้อย ณ เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาด้านการมาตรฐาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน งานมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มผช. ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นข้อกำหนดด้านคุณภาพที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นที่เชื่อถือเป็นที่ยอมรับ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด และสอดคล้องกับนโยบายโอท็อป